เขาบ่เอามาบ่ได้ที่น่ะมันออกไปบ่ได้ให้บ่ออกเลยทั้งเดียวรถทั้งนั้นจอดเตรียมหมดอ่ะ
ความลำบากก็เกิดขึ้นแล้วลูกพี่ซาเล้งก็เต็มที่จอดรถก็เต็ม แม่ อย่างไรก็ดี ไม่มีอุปสรรคใดๆที่จะขวางกับชาวอีสานเขียวและอีสานใต้อย่างพวกเรานะจ๊ะ นี่ โชเฟอร์ ของเรา ด้วยรถคู่ใจของเขา ไปเบียดไปไอ้เฮ้า เบียดไป นู่น <laughs> โอเค ฮึบ ดูครับ รถคลาสสิกแม่เดี๋ยวจะเพิ่งไปไอ้ กระเป๋าเงินอยู่ไหนวะ ตอนนี้เราก็รอ เดินเข้าไปนะครับเป็นแถวก็ตรวจอาวุธนะครับตรวจสิ่งของต้องห้ามปกติเลย เหมือนทุกๆปีและทุกๆงานนั่นแหละก็ต้องตรวจ ความเรียบร้อยของ ผู้คนที่มาร่วมงาน นะครับของผิดกฎหมายนะครับของต้องห้าม ก็ ตรวจแล้วก็ยึดไว้ด้านนอกนะครับ โอเค ครับ
พรุ่งนี้อย่าดึงออกนะครับ
ไป เดี๋ยวเรายื่นให้พี่เขา อันนี้เขาเรียกว่าบัตรแข็งนะครับส่วนบัตรออนไลน์ก็ใครที่สั่งจองทางออนไลน์ นี่ครับ Thank you นั่นแน่ บาย ไป พร้อมหรือยังครับผมพร้อมหรือยังครับ พร้อมยังนี่ โอเคไป let's go งานอีสานใต้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม คือเป็นงานศูนย์รวมการเดินแฟชั่นที่หลากหลาย มีทุกสไตล์ทุกอายุ รวมไปถึงแฟชั่นอย่างพ่อค้า ท่านนี้แหละจ้า หมวก ทุกคนก็ยืน ไว้อาลัยเพื่อสงบนะครับ ให้กับพระพันปีหลวงนะครับ คันเมกีก็เริ่มคืบคลานเข้ามา
อย่างไรก็ดีนะครับ ตอนนี้ฝนตกพายุก็ยังเข้ามา ฝนก็ปล่อยๆ ตอนนี้ทุกคนต่างก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอด แต่ไม่มีใครท้อแท้และท้อถอยกับคอนเสิร์ตแห่งมหกรรม festival อย่างอีสานใต้ Music Festival ครั้งที่2ละจ้ะ
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนละปัญหาต่างๆตกละว่างเป็นเบาเป็นแพ้วก็อย่าไปหาแซวเล่นสาวนำหมู่อยากมีคู่นำเขาได้อาโทษโทกาละเกิดมาศาสตร์นี้คือสิบ่ได้สีดอกเนาะโตผมย้อนบ่มีค่าลงมาบอกคุยเว้าใส่นั้นนั่นนานั่นนาพอเข้าแล้วสิเดินดงเดินป่า ยัง ผู้ใดค่อยยาวตัดออกเครื่องหนึ่งอย่าไปหาสี่คนมันสิแทงเข่าปากกันแทงเข่าปอดแล้วก็ตายกันเลยโอเคขอบคุณครับ
เพิ่นบ่ยอมจ่ายค่าซาเล้งนี่เอาไป
นี่เนี่ย ป้าด บ่ถอยหลังแล้วจะไป
ยังไงรถค่าซาเล้งอยู่ทางนั้นนะ
ไหนจะขี่ซาเล้งอยู่ใช่ไหม ใช่ มาสัน
ไป หาที่จอดรถเรียบร้อยแล้วก็ หาซาเล้งต่อไปขึ้นซาเล้ง ว่า
ผู้เฒ่ามันจมแล้วมัน
ก็เงินกันยังเกาะ
คุณเงินแต่ละแฟชั่นมันว่า
เดี๋ยว
นั่ง
เออ
เอาไม่ตั้งใจมา
โอ้นี่น้ำดื่มบ่นี่พอยังเนี่ย
น้ำมัน
โอ้โห สต็อก
นั่งลงมานั่งลง
อ๋อนี่ไปก่อน
กระเป๋าหน่อยมา
การมาเที่ยวคอนเสิร์ตก็มีความสะดวกสบายแบบนี้แหละนะ ไม่ว่าจะเขาก็มีที่จอดรถให้เรา นะครับแล้วก็จะมีทีมงานซาเล้งนะครับพี่ๆเขาก็ คอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับไม่ต้องห่วงหรือใครอยากจะแบบ เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกาย
โทรศัพท์
เดินก็ได้นะจ๊ะ
โทรศัพท์มา
แต่พวกเราสายสบายมาเที่ยวแบบสบาย หาเงินมาทั้งปีดูคอนเสิร์ตลงทุนแค่นี้สบาย
วันที่2ของงานคันเมกีก็เริ่มคลืบคลานย้ายออกจากพื้นที่งานคอนเสิร์ตแห่งนี้ถือว่าเป็น อะไรที่ ดีพอสมควรในวันที่2และที่สำคัญคนเพียบกว่าเดิมอีกอ้อโห
สบายยัง
ลงจากรถก่อนนะครับ เตรียมตัว
ได้ไหมควร
ได้ไหมอ้วนโอ้ ชอบใจว่ะเฮ้ยอ้วนล่ม นี่ไงเดี๋ยวเขา อีกตัว
อย่างไรก็ดีงานนี้ก็คืองานเดินแฟชั่นอย่างที่บอกนั่นแหละนะครับที่สำคัญเป็นงานพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงนัดเจอกัน และก็เป็นสมาคมหรือเป็นสังคมเล็กๆที่ทุกคนต่างมารวมตัวกันที่นี่เพื่อ มิตรภาพที่ดีจ้ะ
ของกินนี่แบบเยอะเลย ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ ร้านค้าเยอะกว่าปีที่แล้ว แล้วก็ราคานี่ค่อนข้างย่อมเยา นะครับ เหมือนราคาด้านนอกเลย ปีนี้ผู้จัดทำได้ดี แล้วก็แม่ค้าแม่ขายเนี่ย เยอะพอสมควร เยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆ ขอเป็นไส้นะครับ
ใส่ไอ้มดว่ะ
ไส้ติ่งฮะ
แล้วจะ ร่วม
เอาไส้ติ่ง
ไอ้จริงนี่ ให้เลย แบบขมๆไปเลย
นี่
คนหนีแมลงไปที่
คืออะไรจ๊ะ
สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ
ไหน ไหน
Welcome to แม่กำปองนะครับ
โอเค ไป
อันนี้เขาไม่ปิดฝาให้แล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะ
โอ้
เดินช้าๆ
เอื้อยครับเอื้อยครับ เอื้อยครับเอื้อยครับ แบบใดเอื้อยแบบใดฮะแบบใดแบบใดที่ถือใจหมู่เจ้าหาว่าข่อยเท่าจังสันจังสี่แบบใดแบบใดข่อยเท่าข่อยเท่ามองได้ข่อยเท่าข่อยเท่ามองใดหน้าตาสดใสหุ่นก็ยังเซ็กซี่แบบใดแบบใดไอ้ไหมตะหักปันนี่ละเป็นยังคนดีบ่พากันเดินน้อยอกน้อยใจเหลือเกินพากันเดินแต่พอไงไหมเล็กน้อยหัวซ้ำกับปั้นละก็วังหนึ่งหันมันจะเอินว่าอาย แล้วเจ้าก็ละแม่นผู้ใดมาเอินพอไงไหมกูมาศูนย์แท้แท้กูมาศูนย์แท้เด้ เห็นแล้วว่าอายเป็นลาวกับเป็นละลาวระดับอินเตอร์ใส่กางเกงแรงเลอผ้าขาวมากับเป็นผ้าไหมใส่รองเท้าดาวเทียมเสื้อเอี่ยมลายดอกคุณได้ เอิ้นจอมยุทธกะไดอย่าเอิ้นอายว่าพอไงไหมอย่าเอิ้นอายว่าพอไงไหม น้องไหมตาหักปันนี่แล้วเป็นอย่างคนดีบ่ป้าก็เดินน้อยอกน้อยใจเหลือเกินพากันเดินแต่พอไงไหมเด็กน้อยหัวซ้ำกำปั้นแล้วก็วางหนึ่งหันมันยังเอิ้นว่าอาย แล้วเจ้าก็ละแม่นผู้ใดมาเอิ้นพอยังไหมกูมาศูนย์แท้เด้กูมาศูนย์แท้เด้ เป็นได ตายบ่ ตายบ่กู
ไป เตรียมตัวกลับบ้าน จบแล้วปีนี้ อีสานใต้ Music Festival จบแล้วพบกันใหม่กับน้องโยนาปีหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบายทำไม <laughs>